ปัญหาคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยในช่วง 2 วันที่ผ่านมาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทหารเรือกับเรือหลวงสุโขทัยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราดูกันอีกด้านหนึ่งครับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นะครับอย่างเช่นที่เกาะสมุยเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติจำนวนมากกลายเป็นว่า 2 วันที่ผ่านมาต้องตกค้างอยู่ที่นั่นเพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้บริการเรือเฟอร์รี่นะครับที่จะข้ามจากเกาะสมุยเข้ามาที่ตัวจังหวัดได้ครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นรถที่จอดยาว ระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรครับทั้งหมดนี้เนี่ยต่างมารอลงเรือเฟอร์รี่ครับเพื่อที่จะเดินทางกลับจากเกาะสมุยเข้ามาที่ตัวจังหวัดครับหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกาศให้เรือทุกประเภทได้งดออกจากฝั่งเป็นเวลา 2 วันโดยวันนี้ก็เป็นวันแรกครับที่เรือเฟอร์รี่นั้นกลับมาให้บริการอีกครั้งนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ตกค้างไม่สามารถเดินทางได้จำนวนมากเช้าวันนี้ก็มารอขึ้นเรือกันตั้งแต่ช่วงเช้า ซึ่งวันนี้เนี่ยเรือเฟอร์รี่เที่ยวแรกก็ให้บริการตั้งแต่เช้ามืดนะครับ 4:30 ที่ผ่านมา ก็เลยกลายเป็นบรรยากาศแบบนี้ต่อแถวเข้า คิวกันเนี่ยยาวเหยียดนะครับนายพัฒนพงษ์ยืนนานครับเป็นผู้จัดการบริษัทเรือเฟอร์รี่ระบุว่าจะเร่งให้ผู้โดยสารทุกคนได้เดินทางเนื่องจากว่าในขณะนี้คลื่นลมทะเลยังอยู่ในสภาพที่เรือนั้นสามารถที่จะเดินทางได้นะครับแต่ถ้าหากพบว่าสภาพอากาศแปรปรวนอีกครั้งหรือว่ามีการประกาศจากทางจังหวัดเกี่ยวกับการเดินเรือก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่ 12 นะครับพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันยังมีกำลังค่อนข้างแรงมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั้นคลื่นสูงกว่า 3 เมตรครับขอให้ประชาชนระวังอันตรายชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งนะครับ